ลองนึกภาพเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ประสูติในวังหรูหรา ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีที่สุด พระบิดา พระเจ้าสุทโธทนะ พยายามปิดบังทุกภัยทั้งปวง ไม่ให้พระโอรสเห็นสิ่งไม่งามของโลก แต่วันหนึ่ง เจ้าชายออกไปนอกพระนคร และสิ่งที่ได้เห็นครั้งนั้น เปลี่ยนชีวิตพระองค์ไปตลอดกาล ครั้งแรกพระองค์เห็น คนแก่ หลังโกง ผมหงอก เดินตัวสั่น เจ้าชายถามสารถีว่า นั่นคือใคร สารถีตอบว่า นั่นคือความแก่ ทุกคนหนีไม่พ้น ครั้งที่สอง พระองค์เห็น คนเจ็บป่วย นอนครวญคราง สารถีบอกว่า นี่คือความเจ็บไข้ ที่เกิดขึ้นกับทุกชีวิต ครั้งที่สาม พระองค์เห็นศพที่กำลังถูกแห่ไปยังป่าช้า สารถีกล่าวว่า นี่คือ ความตายไม่ว่ารวยหรือจน ไม่มีใครหลีกได้ สามภาพนั้นทำให้พระสิทธัตถะสะเทือนพระทัยอย่างยิ่ง แต่ในครั้งที่สี่ พระองค์เห็นสมณะผู้มีใจสงบ ไม่หวั่นไหวต่อความแก่ เจ็บ และตาย ทันทีนั้นพระทัยเจ้าชายก็เปลี่ยนไป พระองค์ตั้งปณิธานจะออกบวช เพื่อแสวงหาหนทางดับทุกข์ และจากวันนั้นโลกก็ได้รู้จัก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า